เข้าสู่ช่วงเวลาของ Talk in Trend กับ Niya Talk และวันนี้นิตยาได้รับเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ จากแขกรับเชิญ สอง ท่านที่มานั่งพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องราวของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และก็เรื่องของการจัดงานวันครู ที่จะเกิดขึ้นในวันครูแห่งชาติ สิบหก มกราคมนี้นั่นเอง วันนี้ก็เลยแปลงร่างมาเป็นคุณครูนิตยานะคะ ท่านแรกที่จะมานั่งคุยกับเราค่ะ ดรประสงค์สังขชัย
ครับสวัสดีครับ
ประธานคณะกรรมการคัดเลือกรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะ ส่วนระดับจังหวัดนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งท่านผอ.ชลำ อรรถธรรมค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนั่งอยู่ข้างๆนิตยาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ที่ขึ้นต้นในรายการพอจะเป็นครูกับเขาได้ไหมคะอย่างนั้น
โอ้สุดยอดเลยฮะ
บุคลิกได้เลยครับ
บุคลิกได้ แต่ถือไม้เรียวไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ถือไม้เรียวไม่ได้แล้วครับกระทรวงห้ามแล้วครับ
ขอคือถ้าถือไม้เรียวอย่างนั้นไม่ได้แน่รางวัลนี้
ครับครับ
ครับ
นะคะ ขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของรางวัลก่อน
ครับ ครับครับ
นะคะรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะ
ครับ
จริงๆรางวัลนี้หลายๆท่านอาจจะเห็นเห็นสปอตมาบ้างได้เห็นภาพข่าวมาบ้างแต่ว่ายังไม่ทราบในรายละเอียดว่าจริงๆแล้วคือรางวัลอะไรยังไง
ครับ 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 ครับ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 
นะคะ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะฮะ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้านะฮะ
ค่ะ
ตั้งพระนามรางวัลด้วยพระองค์เองว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ค่ะ
แล้วรางวัลนี้ จุดประสงค์เนี่ยเพื่อต้องการเชิดชูยกย่องเกียรติครูผู้มีผลงานดีเด่นในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ภูเก็ต ไม่ใช่ประเทศไทยแค่นั้นแล้วอันนี้เป็นระดับสากลแล้วค่ะ
ครับ ครับครับ ครับครับในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็สิบเอ็ดประเทศเนี่ยมีตั้งแต่เวียดนามเขมรลาวไทยพม่ามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติฟิลิปปินส์แล้วก็ บรูไนอีกประเทศหนึ่งเกิดใหม่ก็คือ
ค่ะ
ติมอร์ลิเต้นะฮะครับผมรวมทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศครับ
ค่ะ โอ้โห นี่
ประเทศละหนึ่งคน
อาจารย์จำจำหมดเลยเหรอคะจำได้หมดเลยค่ะสิบเอ็ดวันค่ะ
ครับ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 
ประเทศละหนึ่งคนเท่านั้น
ครับครับนอกจากนี้แล้วสำหรับประเทศไทยเราเนี่ย
แล้ว ค่ะ
ประเทศไทยนี้เรายังมีรางวัลระดับรองลงมาอีกนะครับ
ค่ะ
อีกอีกอีกสามรางวัล
คือของประเทศอื่นอาจจะคัดยังไงไม่รู้ แล้วแต่แต่ละประเทศจะไปคัดกันเองใช่ไหมคะแต่ของเรานี่เราก็จะมีกลวิธีในการคัดแตกต่างกันออกไปค่ะ
ครับครับครับ มีรางวัลครับ ครับ แล้วนอกจากนี้แล้วจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยนะครับว่า เราต้องการที่จะคือในชาวภูเก็ตทั้งหมดเนี่ยก็จะ ใช้กระบวนการของการคัดเลือกรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติครู
ค่ะ
แล้วเราก็ตั้งชื่อรางวัลนี้ว่าเป็นรางวัลครูประกายเพชรซึ่งจะมอบรางวัลครูประกายเพชรในจังหวัดของเราเนี่ย
ค่ะ
ในวันครูวันที่สิบหกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงอ่ะอันนี้คือคือ
ครับ
สืบเนื่องจากที่มีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีก็เลย
ใช่ ใช่ครับ
กลายเป็นมามีของท้องถิ่นเราด้วยของภูเก็ต
มามีท้องถิ่นของด้วยเพราะเราก็ไม่ลืมครูไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณนิตยาก็ก็ก็แสดงเป็นบทบาทครูเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ อันนี้ไม่ได้จำมาจากครูคนไหนของตัวเองนะคะคิดเอง
ครับ
จริงๆครูนี่เดียวไม่มีใครถือไม้เรียวอย่างนั้น
ครับ ครับครับ
ค่ะ ก็คือเป็นพอคือเหมือนกับการคัดในระดับจังหวัดก่อน
ครับ
พอเป็นระดับจังหวัดเรามีรางวัลให้สำหรับในระดับระดับจังหวัดเรียกว่า
ครับ เป็นเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติครูในจังหวัดของเราเรียกเรียกรางวัลนี้ว่ารางวัลครูประกายเพชร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเกาะของเรานี่คือเพชรนะฮะก็เป็นครูชื่อแบบครูประกายเพชรครับ
ค่ะ ครูประกาย ของของที่อื่นเขาจะมีระดับจังหวัดเหมือนเราไหมคะ หรือว่า
บางจังหวัดมีเท่าที่ผมทราบนะฮะแต่บางจังหวัดก็ไม่มีนะฮะก็ก็ก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะผมว่าชาวภูเก็ตของเราเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยเราจะเดินเติบโตอย่างมีคุณภาพด้วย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 บทบาทที่สองก็คือบทบาทของครู
ค่ะ
นะฮะซึ่งรองมาจากพ่อแม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ครูอันนี้ในระดับจังหวัดนั่นหมายความว่ามีการเสนอชื่อผ่านกระบวนการทุกอย่างมาแล้วเหลือ
ครับ
สิบห้า ท่าน
ครับ
จาก สิบห้า ท่านนี้นะคะที่เป็นครูประกายเพชรที่จะมีการมอบ
ครับ ครับ
กันมอบรางวัลกันในวันครู
กับบรรครูที่ท่านผอ.ชลัมเป็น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 เขาเรียกว่าเป็นแม่งานอยู่นะฮะ
ก็ ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามรายละเอียดว่างานวันครูเป็นยังไง
ครับ ครับครับ
แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามนะคะ
ครับ
มีข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นใดๆ โทรศัพท์มาร่วมกับทางรายการได้นะคะ หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ทั้งสองท่านจะได้ตอบคำถามได้เลย
ครับ
นะคะ ถ้าหากว่ามีข้อข้องใจใดๆ นิดนึงค่ะว่าว่าพอผ่านกระบวนการหมดเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าใน สิบห้า ท่านนี้อาจจะมีคนที่ไปได้เป็น รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าแน่นอนค่ะ
มีแน่นอนฮะครับครับ อ๋ออาจจะ
คืออ๋ออาจจะมีคนที่ไปถึงนั่นก็ได้
ได้ครับใช่
ใช่ไหมครับแสดงว่าต้องผ่านกระบวนการอะไรยังไงอีกคะ
ครับ คือคือตัวกระบวนการขณะนี้จังหวัดของเราเนี่ยซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้แต่งตั้งกรรมการทั้งหมดสิบสามท่าน
ค่ะ อันนี้ในส่วนของจังหวัด
ในส่วนของจังหวัดเนี่ยขณะนี้เราได้
ค่ะ
กันคัดกรองมาแล้วนะฮะในการหามาแล้วได้สิบห้าคนและจากสิบห้าคนเนี่ยเรายังมีเวลาที่จะให้คณะกรรมการลงไปสืบเสาะเขาเรียกว่าสืบเสาะข้อมูล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะทุกคนไปสืบเสาะข้อข้อข้อมูลเสร็จแล้วก็มาประชุมประชุมพับเนี่ยเราก็จะมีการสังเคราะห์ นะฮะสังเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์และต้องตอบคำถามได้สองประเด็น
ค่ะ คือ
หลักๆอันที่หนึ่ง
คือ
คณะกรรมการทั้งสิบสามท่านเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่าทำไมจึงเลือกครูผู้นี้
อืม
ข้อที่สองต้องตอบให้ได้ว่า ครูผู้นี้ที่เลือกเนี่ยมีลักษณะโดดเด่นในคุณลักษณะเฉพาะต่างกับคนที่เสนอชื่อในอย่างไร อันนี้เราจะตอบได้ชัดเจน
ค่ะ
เพราะว่ามันมีให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ทักท้วงด้วยเพราะรางวัลนี้เรียกว่ากลั่นกรองกันมาแบบว่าเรียกว่าต้อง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 กันมาอย่างมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ คือคือพอไปเกี่ยวกับเรื่องของครูแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับเขตพื้นที่การศึกษาด้วยเราเราเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงกับการกับการดำเนินการตรงนี้บ้างไหมคะในส่วนของ
ครับ ครับครับ
ก็
เขตเอง
ส่วนหนึ่งผมในฐานะที่เป็นเลขานุการของคณะ
เลขครับ
ค่ะ
กรรมการ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราต้องสร้างความเข้าใจให้กับคุณครูว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติสำหรับครู
ค่ะ
แล้วก็เป็นรางวัลที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็เราก็พยายามดูคนที่มีคุณสมบัติตามที่มูลนิธิกำหนดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็มีคนเสนอชื่อเข้ามา
ค่ะ
รางวัลนี้ไม่ได้เป็นการสมัคร แต่ต้องให้สิทธิ์และองค์กรเสนอเข้ามาคือต้องดีจริงๆฮะต้องให้คนอื่นเห็น
ต้องให้คนอื่นเสนอ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อเสนอเข้ามาแล้วคณะกรรมการก็จะคัด ผมก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่ก็เป็น สถานที่ทำงาน ของของคณะกรรมการนะครับ เป็นสำนักงานไว้สำหรับบริหารจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
เพราะจะต้องมีการต่อเนื่องไปตลอด เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น แล้วก็เราก็จะเป็นศูนย์กลางในการประสานงานข้อมูลข่าวสาร นี่คือหน้าที่ของเขตพื้นที่ครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้คือในเรื่องของการเสนอเนี่ยเสนอกันไปเรียบร้อยแล้วแหละจนมาเป็น
เรียบร้อยครับ
สิบห้า ท่าน
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นครูที่ต้องยังสอนอยู่ไหมคะ หรือยังต้องมีผลงานหรือมีอะไรอยู่ไหม
อ๋อ
หรือว่าเกษียณไปแล้วหรืออะไรยังไงได้ไหมคะ
คุณลักษณะเฉพาะนี่ทางมูลนิธินี่เปิดกว้างฮะให้ครูที่เกษียณแล้วก็ได้ถ้ามีคุณคุณลักษณะตรงตามที่ที่กำหนดทั้งอยู่ในระบบก็ได้แล้วครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพก็ได้ที่ยังที่ที่ที่ปฏิบัติตนเป็นสอน
ค่ะ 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 ค่ะ
สอนนักเรียนอยู่นะครับ
โอ้โห นี่กว้างมากนะคะ
เปิดกว้างมากสำหรับครูเพื่อเป็นครูของของแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ ที่เป็นผลกระทบที่ที่มองไปข้างหน้าเนี่ยว่าถ้าเราได้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับประเทศไทยมาเนี่ย มันเหมือนกับเป็นคำตอบต่อประชาชนได้ว่าประเทศไทยต้องการครูลักษณะไหน คือคนนี้จะเหมือนกับเป็นเป็นไอดอล
ค่ะ อ๋อเหมือนต้นแบบอะไรอย่างนี้
เป็น
ต้นแบบ
ใช่ไหมคะ
เป็นต้นแบบเลยเหมือนใครก็ต้นแบบดังนั้นในวงการวิชาชีพครูเนี่ยก็จะเกิดการการอะไรการการปรับเปลี่ยนนะเกิดการปรับเปลี่ยนในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เขามีคำพูดบอกว่าแต่ถ้าครูที่มีคุณภาพจะส่งผลไปสู่ลูกศิษย์ที่มีคุณภาพอันนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในแง่ของคณะกรรมการค่ะ คณะกรรมการเนี่ยมาจากไหนคะ เป็น เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจาก เอ่อ แวดวงการศึกษาหรือว่าจากไหนคะ
ครับ ครับท่านท่านผอ.ชลำลองให้ข้อมูล
คณะกรรมการเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบของคณะกรรมการที่มูลนิธิกำหนดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มีมาจากผู้แทนของหน่วยงานทางการศึกษา แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับเป็นประธานและก็คัดเลือกฮะท่านเป็นประธานที่จะ
ค่ะ ค่ะ ด้วย ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วทีนี้คณะกรรมการก็มีการจะต้องมีการประชุม กันอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะตรวจสอบว่า ผู้ที่เสนอเข้ามาที่มีคนเสนอเข้ามามีคุณสมบัติเนี่ยเป็นไปตามที่มูลนิธิกำหนดไหม
ค่ะ
ประการแรกเลยก็คือหนึ่งจะต้องเป็นครูที่สามารถเปลี่ยนแปลงลูกศิษย์ คือต้องมีลูกศิษย์สักคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างที่สังคมยอมรับได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ครับเป็นงานหนักของคณะกรรมการที่คัดเลือก
ค่ะ
ครับคือคือคือประเด็นเนี่ยคือสองประเด็นเราไม่เอาครูที่ต้องทำผลงานอะไรมาส่งอย่างเงี้ยไม่ใช่คือประเด็นเนี่ยกำหนดไว้สองประเด็นเหมือนกันทั้งสิบเอ็ดประเทศนะฮะก็ประเด็นหลักๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จนะฮะประการที่สองก็คือครู
ค่ะ
ผู้สร้างคุณูปกรณ์ทางคุณูปการทางการศึกษานะฮะเนี่ยสองประการเนี่ยเราเอาตัวตัวนี้มาเป็นเป็นเป็นประเด็นที่สรรหาแล้วก็คัดเลือก
ค่ะ ค่ะ คือพูดถึงครูที่เป็นที่มีคุณสมบัติแล้วจนมีคนเห็นแล้วนำเสนอภูเก็ตเราเยอะไหมคะ
ครับ ทั้งหมดนี่เราเปิดโอกาสให้ทั้งทั้งหน่วยงานทั้งศิษย์ทั้งมูลนิธิ
ค่ะ
มี ผู้เสนอเมื่อถึงวันสุดท้ายที่เราปิดวันเสนอเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดท่านนะ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดท่านนั้นก็มีสิทธิ์เสนอเนี่ยสองท่าน
ค่ะ
กศน.จังหวัดภูเก็ตเสนอหนึ่งท่านเพราะว่ามูลนิธิกำหนดให้สถาบันหรือองค์กรให้เสนอได้แค่หนึ่งนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มูลนิธิสภาการศึกษาเสนอหนึ่งท่าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาของเรามีเจ็ดโรงเนี่ยเสนอสี่
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนประถมศึกษาสังกัดของท่านผอ.ชลัมเนี่ยสิบสอง
ค่ะ
ครับรวมทั้งหมดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตอนนี้เรา สรรหาและคัดกรองมาทั้งหมดเนี่ยเหลือสิบห้าท่าน
ค่ะ ค่ะ ยากไหมคะกว่าจะได้จาก ยี่สิบเอ็ดเหลือสิบห้า
คือคือคือต้องใช้ในในในระบบที่ที่
ค่ะ
ที่คณะกรรมการเนี่ยลงไปสืบเสาะข้อมูล
ค่ะ
คือวิธีการคัดเลือกเนี่ยอันหนึ่ง ผู้เสนอเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาก่อนในสองประเด็นละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ มอบหมายให้คณะกรรมการทุกคนเลยฮะได้อ่านข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ลงพื้นที่ไปสืบเสาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ตัดสินนะเชิญ ผู้เสนอชื่อเนี่ยมาให้ข้อมูล
อืม
มาให้ข้อมูลแบบบรรยายเล่าเรื่องอะนะฮะเล่าเรื่องครูคนนี้ทำไมถึงเสนอชื่อครูคนนี้เขาก็เสนอแล้วเมื่อวันที่หกนี้เราก็ประชุมกันพิจารณาจากข้อมูลทั้งสามประเด็นเนี่ยนะฮะนั่นก็คือข้อมูลจากเอกสารข้อมูลจากลงไปสืบเสาะข้อมูลจากผู้เสนอเนี่ยเราก็ตัดสินได้เหลือสิบห้าและ
ค่ะ ค่ะ นี่สดๆร้อนๆเลยคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้
ใช่ จะใช่ใช่
ค่ะ
แล้ววันที่สิบเก้าเนี่ยจะประชุมเหลือห้า
อ๋อหลังวันครูนี่ยังมีอีก
อ่าหลังวันครูเนี่ย
คัดจากสิบห้าเหลือห้าเหรอคะ
เหลือห้าแล้วก็จากห้านั้นก็จะให้กรรมการลงเจาะพื้นที่ห้าคนไปเนี่ย
ค่ะ
โดยครูไม่ต้องรู้ตัวเลย
ค่ะ
<laughs> ครูครูครูจะไม่ไม่ไม่ทราบไม่ไม่รู้ตัวกรรมการจะประธาน
สิบห้าท่านคือจะไม่รู้เลยว่าใครคือเข้ารอบห้าคนอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่าหรือว่า
อ่า อ่าห้าห้าคนนั้นยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าสิบสิบห้าท่านเนี่ยเราประกาศแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ทุกคนรู้ได้หมด
อันนี้สิบห้าท่านนี่คือเอ่ยนามได้แล้วรู้แล้ว
และเอ่ยงามได้เลยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สื่อของเราก็ก็ก็เอาก็วันนี้ผมไปที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะฮะก็ขอให้สื่อช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โอ้มีคุณครูกรองแก้วครูขวัญชัยครูจูรีโอ้เยอะแยะมากเลยนะคะสิบห้าท่าน
ครับครับห้าท่านครับ
อันนี้คือ
คือคนที่เขาเสนอมา
ค่ะ
ครูไม่ได้เสนอตัวเองนะฮะเขาเสนอ
ค่ะ
เสนอขึ้นมาซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราเราเราจะได้มุมมองนะต่อไปนี่อยากจะเชิญชวน
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนพ่อแม่ที่
ค่ะ
เดี๋ยวที่มีลูกหลานเรียนอยู่ในสถาบันบ้างไม่นอกสถาบันบ้างได้ได้มองครูแล้วก็ยกย่องเชิดชูครูแล้วก็เราจะมีสองปีต่อครั้งอย่างนี้
ค่ะ ต่อไปนี้จะมีรางวัลแบบนี้ตลอด
อ่าสองปีต่อครั้ง
คือสองปีครั้งนะคะจากสิบห้าท่านเหลือห้าท่าน
ครับผม ครับ
ห้าท่านแล้วจะยังไงต่อคะ
จากห้าห้าท่านเนี่ยเราจะเอาข้อมูลที่ลงไปสืบเสาะเนี่ยมาวิเคราะห์นะวิเคราะห์โดยใช้คำถามสองประเด็น
ค่ะ ค่ะ
นะสองสองประเด็นให้ได้ว่าที่เลือกหนึ่งเนี่ยนะเลือกเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ
สองแล้วคนที่เลือกหนึ่งเนี่ยนะฮะคณะกรรมการก็จะ วิเคราะห์ออกมาได้ว่ามันโดดเด่นกว่าอีกสี่คนอย่างไร
ค่ะ
นะฮะโดยใช้หลักการอยู่สองข้อก็คือหนึ่งครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงกับ
ค่ะ
การเป็นครูที่ทำคุณูปการทางการศึกษานะครับสองประการนี้หลักๆครับฉะนั้นเอกสารนี่ไม่ต้องเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องส่งไปที่มูลนิธิด้วย
ค่ะ
เอาคณะกรรมการนี่เป็นหลักแล้วคณะกรรมการก็จะเป็นผู้เขียน เอกสารเสนอเองครูไม่ต้องเขียน
ค่ะ
นะหมายถึงว่าคณะกรรมการชุดนี้สิบสามคนนี้ก็จะต้องเป็นผู้เขียนเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ที่จะส่งหนึ่งเดียวนี้
ครับครับ
ไปไปไหนต่อคะ
ไปที่มูลนิธิ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีที่กรุงเทพก็ไประดับประเทศเลยครับหนึ่งเนี่ยขึ้นไประดับประเทศ
ออกไประดับประเทศเลยเหรอคะ ค่ะ
มันก็จะรวมกันทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมกับกรุงเทพมหานครแต่เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆมีครูไม่มากนักเนี่ยเราก็มีโควต้าคนหนึ่งอย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชในโควต้าห้าเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
กรุงเทพมหานครโควต้าสิบสองมันรวมไปทั้งหืมดแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสองประมาณนะไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบสองรวมทั้งมูลนิธิเสนอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ ม ค่ะ ค่ะ คือทั้งประเทศเนี่ยรวมแล้วจะได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสอง
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบว่ามูลนิธิเสนอสักเท่าไหร่ที่เป็นนิติบุคคลอย่างจังหวัดเราเนี่ยค่อนข้างที่หลากหลายนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งศิษย์เสนอมีทั้งสถาบันเสนอมีทั้งมูลนิธิเนี่ยผมจะเห็นว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นมีความตื่นตัวในเรื่องของการศึกษาเนื่องจากว่า
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านในจังหวัดภูเก็ตเลยนะฮะแล้วเราก็จะมีสภาการศึกษาภาคประชาชนอะไรขึ้นมาเพื่อช่วยกันนะครับเพื่อช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ จากหนึ่งร้อยหกสิบสองนี้จะเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นเหรอคะที่
ครับครับ
คนเดียว
จะได้
ใช่ครับ
ครับ
ประเทศไทยหนึ่งเมื่อเหลือเป็นหนึ่งเนี่ยนั่นแหละคือคำตอบว่าประเทศไทยต้องการครูในลักษณะไหนนะ
ไหนค่ะ
ในวงการวิชาชีพครูก็จะเปลี่ยน จะก็ความก็คือก็จะมองว่าเอ๊ะถ้าจะเป็นครูของเพื่อแผ่นดินไทยเนี่ยเพื่อสอนลูกศิษย์จะมีคุณลักษณะอย่างไรตัวเนี้ย
ค่ะ
ผมก็อยากเห็นอยากอยากอยากมองภาพตัวนี้เหมือนกันนะฮะแต่
คือทั้งสองท่านอยู่ในแวดวงการศึกษาขออนุญาตถามความเห็นทั้งสองท่าน
ครับ ครับครับ
นะคะว่าที่จะคัดจนเหลือเอาเอาแค่หนึ่งเดียวของจังหวัดภูเก็ตก่อนนะคะที่จะคัดจนเหลือหนึ่งเดียวของภูเก็ตเนี่ยครูที่จะผ่านไปจนถึงหนึ่งเดียวของภูเก็ตจะโดดเด่นขึ้นมาจากท่านอื่นๆตรงอะไรคิดว่าน่าจะเป็นตรงไหนอ่า
ครับ ครับ ลอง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 
ลองถามท่าน
คือ
ดูท่านท่าน
ผอ. ค่ะ
คือผม
ท่านผอ.ที่อยู่กับครู
อะไรที่จะทำให้
อ่า
คนหนึ่งจะจะโดดเด่นขึ้นมา
ผมผมคิดว่ารางวัลเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะในในภูเก็ตเนี่ยมีส่วนที่จะแสดงความเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อได้แล้วเนี่ยจะต้องมีการประกาศนะครับเพื่อรับฟังว่าใครจะคัดค้านบ้างแต่ว่าสาธารณชนมีมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบได้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูนี่จะต้องโดดเด่นจริงๆทั้งเรื่องของจรรยาบรรณทั้งเรื่องของผลผลิตที่เกิดจากฝีมือของครูที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกศิษย์ในเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องให้ความสำคัญและช่วยกันเสนอช่วยกันตรวจสอบครับ
ค่ะ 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 ซึ่งซึ่ง คิดว่าแต่ละท่านที่ผ่านมาสิบห้าคนนี้ก็คงคุณสมบัติไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับไม่ผมผมดูแล้วนะไม่ธรรมดานะเป็นครูที่น่ายกย่องชื่นชมเป็นอย่างมากเลยผมอ่านจากเอกสารจากหลังจากที่
ค่ะ
เที่ยวขับรถตระเวนไปทั้งสิบห้าคนเนี่ยนะไปเจาะในสังคมผู้ปกครองบ้างอะไรบ้างเราจะเห็นว่านี่แหละคือครูแล้วไปด้วยความสุขนะฮะพอไปแล้วเห็นโอ้โหพอได้ฟังข้อมูลแล้วเรามีความสุขมากแต่นี่ประเด็นคือว่าเราจะคัดได้เหลือหนึ่งเนี่ยแล้วก็
ค่ะ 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 ตอนที่เหลือหนึ่งเดียวเนี่ยเราประกาศชื่อได้ไหมคะตอนนั้น
ครับ ประกาศ เหลือหนึ่งนี่จังหวัดประกาศเลยประกาศได้เลยเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการทักท้วง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะคือให้ประชาชนได้รับทราบนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีการทักท้วงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะนำเสนอชื่อแต่ถ้ามีการทักท้วงเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลที่เกิดการทักท้วงเนี่ย
ค่ะ
ทักท้วงประเด็นใดบ้างแล้วก็ให้คณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้พิจารณาถือว่าเป็นที่สิ้นสุด
ค่ะ
นะฮะ
เพียงแต่ว่าหนึ่งเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันวันครูนี้นะ
ครับ
วันครูนี้น่าจะสิบห้าท่านเนี้ย
อย่างอย่างครับ สิบห้าท่านได้แน่ครับผม
ได้แน่ๆ นะคะแต่ว่าจะสิบห้าท่านจะไปร่วมอยู่ในกิจกรรมวันงานวันครูนี้ยังไงอย่างไรบ้างตอนนี้ขออนุญาตไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบ นเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า สามแสน บาท จำนวนจำกัดเพียง ห้า หลังถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด แปด
คุณรู้ไหมว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเขามีหน้าที่อะไร
สอดส่องการปฏิบัติงานของรัฐในจังหวัดให้บริการกิจการบ้านเมืองที่ดี
พบว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
ติดตามการปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเปิดเผยและโปร่งใส
ติดตามตรวจสอบหน่วยงานของรัฐในจังหวัดภูเก็ต
ท่านก็ช่วยได้ค่ะช่วยเป็นหูเป็นตาพบความผิดปกติหรือการทุจริตแจ้งเบาะแสได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์
ธรรมาภิบาลสร้างสังคมแห่งความโปร่งใสเพื่อสังคมไทยปลอดทุจริต
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต
เกอเกียรติยิ่งใหญ่กึกก้องโลก ปัญจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก ชมการต่อสู้ของนักกีฬาระดับโลกกว่า สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก กับสุดยอดศิลปะการต่อสู้ที่โลกกล่าวขาน เจ็ดถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงยิมเนเซียมเทศบาลนครภูเก็ต ส่งแรงใจเชียร์ไทยสู่ความเป็นเลิศ กีฬาปัญจักสีลัตพร้อมกันณจังหวัดภูเก็ต